เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2025 หัวข้อ แสงไฟพร้อม กล้องพร้อม แอ็คชั่น ตอนที่1 ข้อพระคำหลัก เยเรมี บทที่ 29 ข้อที่ 11 11 พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ 139 ข้อที่ 13 ถึง 17 13 เพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์ พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดา 14 ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคร้าม บรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ ข้าพระองค์ทราบดี 15 โครงร่างของข้าพระองค์ไม่ได้ถูกซ่อนไว้จากพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ถูกสร้างอยู่ในที่ลับลี้ ประดิษฐ์ขึ้นมา ณ ภายในที่ลึกแห่งโลก 16 พระเนตรของพระองค์เห็นข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปทรง วันทั้งสิ้นที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้น ถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลย 17 ข้าแต่พระเจ้า สำหรับข้าพระองค์แล้ว พระดำริของพระองค์ล้ำค่ายิ่ง รวมกันเข้าก็มากมายนักหนา เนื้อหา เมื่อผมบังเกิดใหม่อีกครั้งเมื่อกว่า 50 ปีที่แล้ว ผมมีคำถามมากมายเพราะว่าผมเป็นนักวิชาการ ในฐานะคริสเตียนวัยเยาว์ ผมมีคำถามมากมาย และผมเชื่อว่าศิษยาภิบาลของผมคงจะเบื่อผมแล้ว หากผมถามไปทั้งหมด ผมมีคำถามเช่น จริงหรือไม่ที่พระเจ้าทรงรู้จุดจบตั้งแต่ต้น ถ้าใช่ พระองค์ทรงรู้หรือไม่ว่าอาดัมกับเอวาจะกินผลไม้ต้องห้าม ถ้าพระองค์ทรงรู้จุดจบตั้งแต่ต้น พระองค์ก็ควรจะทรงรู้แน่นอนว่าอาดัมกับเอวาจะกินผลไม้ต้องห้ามนั้น ถ้าพระองค์ทรงรู้ว่าพวกเขาจะกินผลไม้ต้องห้าม ทำไมพระองค์จึงทรงปลูกมัน ถ้าพระองค์ทรงปลูกมันและพวกเขากินมันอย่างที่พระองค์ทรงรู้ว่าพวกเขาจะกิน ทำไมมันถึงกลายเป็นปัญหา ผมมีคำถามมากมาย และในที่สุด ผมก็หันไปหาพระเจ้าและพูดว่า พระบิดา ขอพระองค์โปรดทรงเห็นใจข้าพระองค์ พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์ไม่ได้ถามคำถามถึงพระองค์โดยตรง ข้าพระองค์แค่อยากเข้าใจพระวจนะของพระองค์ดีขึ้น โปรดตอบคำถามเหล่านี้ด้วย ในที่สุด ผมก็ได้รับคำตอบจากพระเจ้า ผมเรียนรู้จากพระองค์ว่าโลกทั้งใบคือเวที และเราทุกคนต่างก็เป็นนักแสดง เช่นเดียวกับที่เชคสเปียร์ กวี นักเขียนบทละครและนักแสดงชาวอังกฤษเขียนไว้ มีบทละครที่เขียนโดยพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพเอง และนี่คือเหตุผลที่ฮีบรู บทที่10ข้อที่7กล่าวถึงพระเยซูว่า 7 แล้วข้าพระองค์ทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์มาแล้ว เพื่อจะทำตามพระทัยของพระองค์ ตามที่มีเรื่องข้าพระองค์เขียนไว้ในหนังสือม้วน กิจการ บทที่15ข้อที่18กล่าวว่า 18 ให้ทราบแต่โบราณกาลตรัสไว้แล้ว ย้ำว่า พระเจ้าทรงทราบพระราชกิจของพระองค์ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มโลก ก่อนที่ท่านจะเกิด พระเจ้าทรงเขียนบทละคร และท่านกับข้าพเจ้าจะต้องเป็นนักแสดงในบทละครนั้น พระองค์เป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร เป็นผู้อำนวยการสร้าง และแม้แต่ผู้กำกับ และเราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์เพื่อให้สามารถทำหน้าที่ของเราได้อย่างถูกต้อง และแสดงบทบาทตามแบบแผนและความปรารถนาของพระองค์ ท่านวางใจได้ว่าแผนการของพระองค์สำหรับท่านนั้นยิ่งใหญ่ ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้กล่าวว่าความคิดของพระเจ้าที่มีต่อท่านเป็นความคิดแห่งสันติ ไม่ใช่ความชั่วร้ายที่จะนำท่านไปสู่จุดจบที่คาดหวังในพระองค์ ท่านที่รัก พระเจ้ามีแผนอันยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของท่าน และพระองค์ตั้งพระทัยให้ท่านทำให้สำเร็จ เพื่อที่ท่านจะได้เพลิดเพลินกับสันติสุขของพระองค์ อย่างไรก็ตาม ท่านต้องทำตามบทของพระองค์ตามที่มีอยู่ในพระวจนะของพระองค์ วางใจและเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ และพระองค์จะนำท่านไปสู่จุดจบอันรุ่งโรจน์ ประเด็นปฏิบัติ ความรุ่งโรจน์รอคอยท่านอยู่ หากท่านดำเนินชีวิตอย่างเคร่งครัดตามพระวจนะของพระเจ้า